ตั้งใจฟังนะ จดแล้วนะ แอป Droprich เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าอาหารเสริมสุขภาพแล้วก็ความงาม เขาเนี่ยไม่ได้ทุ่มเงิน เป็นหลักร้อยหลายร้อยล้าน เป็นหลักพันล้าน เพื่อที่จะไปจ้างดารา จ้างพรีเซนเตอร์ ไปยิง ad โฆษณา แต่เขาเปิดโอกาสให้กับเราเนี่ย คนธรรมดาอย่างเราเนี่ย สร้างยอดดาวน์โหลดช่วยเขา มีโอกาสเป็นเจ้าของแอปร่วมกันกับเขา เขาต้องการคนมาสร้างยอดดาวน์โหลดช่วยเขาเยอะๆ เขาลงทุนสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา 50-60 ล้าน พี่ฟัง ลงทุนสร้างแอปพลิเคชัน Droprich มา 50-60 ล้านที่เขาเขียนแอปขึ้นมา รวมๆธุรกิจของเขามีทั้งคนแพ็ค มีทั้งคนส่ง มีทุกอย่างที่เป็นระบบสำเร็จรูปเป็นธุรกิจสำเร็จรูปทั้งหมด ก่อขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชัน Droprich ทีนี้เขาเปิดโอกาสให้กับเรา เขาไม่เอาเงินไปยิง ad โฆษณา เขาไม่เอาเงินไปจ้างดาราจ้างพรีเซนเตอร์ แต่เขามาแบ่งกำไรให้กับเรา พี่มี Facebook ใช่ไหม พี่มี Facebook ใช่ไหมคะ มี Facebook ใช่ไหมใครที่มี Facebook ใครที่มี TikTok ใครที่มีช่องทางต่างๆในการทำออนไลน์เขาเปิดโอกาสให้พี่ ได้มาสร้างยอดดาวน์โหลดช่วยกันกับเขาโอเคไหม มีทำเป็นไม่เป็นโอเค เดี๋ยวเขามีสอน get ไหมคะ